โอ้ย มื้อนี้พาหมู่เจ้าพี่น้องมาเบิ่งขั่วข้าวตอกแตกเด้อจ้ะเด้อ กำลังขั่วข้าวตอกแตกกัน ขั่วเฮ็ดบุญข้าวสากพี่น้อง ขั่วแบบโบราณ แต่เก่าเพิ่นก็ใส่อู ใส่อูขั่วเนาะ เป็นหม้ออู
หม้อนึ่ง หม้อนึ่ง
หม้อนึ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้
หม้อดิน
ตอนนี้มีอันนี้แล้ว ตอนนี้อันมีกระทะใหญ่แล้ว ก็เลยพากันขั่ว โอ้ย อ่อนอัวซั่วสนามลูกหลาน พุ้น จักหน่อยมันแตกขึ้น อันนี้ขั่วแล้วก็มาคัดเด้อพี่น้องเด้อ คัดเอากากมันออกนะ คัดกากมันออกแล้วก็ใส่ถุงไว้จั่งซี้จ้ะ คัดเอากาก คัดเอากากมันออก ให้เหลือแต่ขาวๆ จั่งซี้จ้ะ คันแตกดีก็สิดอกใหญ่ๆ เด้ เนี่ย แล้วก็สิคัด
เป็นน้ำเขา
เออ มันเป็นข้าว ขอกอคือกอขอ เดี๋ยว นี่สิถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่ง มันกำลังแตกนี่จ้ะ บัดนี้สิงุ้มไว้เด้ มันแตก กำลังแตกแล้วจ้ะ นั่น นั่น แตกสวดๆ ขั่วเฮ็ดข้าวตอกแตก คืออันคนไทยเอิ้นกระยาสารทเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง คนไทยเอิ้นกระยาสารท ข้าวมันเป็นนำข้าวเนาะ ดอกน้อยดอกใหญ่เนาะ อันนี้ข้าว กข 6 สิคือหยัง กข 6 ข้าวหยังจั่งสิแตกดีส้น
ข้าวขาวใหญ่
ข้าวขาวใหญ่จั่งแตกดีติ เออ นี่จ้ะ แตกแล้วก็สิเอาออกไปอัน แตกแล้วก็สิเอาออกไปคัดจ้ะ อันใส่กระแตงไปห่อน ห่อนกากมันออกจ้ะ นั่น นี่แหละพี่น้อง อีสานบ้านเฮาสิเฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะ สมัยเก่า แต่กี้เพิ่นเอาหม้อนึ่ง เอาอูขั่วเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้มีกระทะใหญ่ เพิ่นก็เลยเอากระทะใหญ่ขั่ว บัดนี้ก็มาเลือกมาคัดออก บัดนี้มาเลือกมาคัดออกเด้อจ้ะ บัดนี้ นี่ เพิ่นก็สิมาเลือกมาคัดออก นั่น มาห่อน อันนี้ก็สิห่อนนี่ ห่อนเอากากมันออกนี่ บ่มีเวียก บ่มีเวียก บ่มีเวียกก็เฮ็ดจ้ะพี่น้องนี่ บ่ได้ซื้อ เพิ่นบ่ซื้อดอก ก็ไปส่งใส่ข้าวพอง ข้าวพองนี่เพิ่นเอาหยังเฮ็ดส้น
ข้าวนี่ล่ะ ข้าวนี่ล่ะ ข้าวเม่า เอา
ข้าวนี่ล่ะ เพิ่นไปแก้วเฮ็ดข้าวเม่า
มาสามคืนจ้ะ
ข้าวพองนั่นน่ะแม่นบ่
เออ มาแล้วเพิ่น
นี่ก็มาเลือกออก จะเลือกออกขาวๆ เฮาก็ไปผสมข้าวพองน้ำตาล น้ำอ้อย
ข้าว
บักพร้าว นี่เห็นบ่ ห่อนออก นี่ ห่อนกระแจงออก เห็นบ่ เป็นอีสาน อีสานโบราณ อีสานสิเฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะ <laughs> นี่แหละจ้ะ คัดออก คัดออกแล้ว เก็บกากเก็บหยังออกแล้วก็สิ
เก็บดอกเนี่ย
อันนี้บ่ทันเก็บติส้น เออ อันนี้เก็บยัง
ยัง
เออ อันนี้บ่ทันได้เก็บ ต้องเก็บกากอีกเด้อค่ะเด้อ
เก็บกากออกอีกพุ้นน่ะ
เออ ต้องเก็บกากออกอีกพุ้นน่ะ
เอ้า
เออ เก็บกากออกดีๆ พุ้นละ แล้วยามเฮาไปส่ง เฮาก็ไปใส่งา ใส่บักพร้าว น้ำตาล
ใส่ถั่วดิน
เออ ใส่บักถั่วดิน อันนี้คือเอาออกแล้ว สิไปหว่านให้ไก่ให้กาเด้อจ้ะเนี่ย
นี่สิไปเกลือไก่
นี่ เฮ็ดแบบโบราณ อีสานโบราณเด้อพี่น้อง ข้าวตอกแตก ทางภาคกลางเพิ่นเฮ็ดอัน เพิ่นสิเอิ้นอันกระยาสารท บุญข้าวสากบ้านเฮานี่แหละจ้ะพี่น้อง เตรียมไว้ <laughs> พุ้นน่ะ เฮ็ดแล้วก็ใส่ถุงไว้จั่งซี้ เฮ็ดไว้แล้วก็ใส่ถุงไว้พุ้นน่ะ
บ่ใส่ถุงไว้ดอกมันจะอยู่
บัดนี้ เออ บัดนี้ก็สิมาอันส่งละจ้ะ บัดนี้ส่งแล้วก็ไปวัดไปเฮ็ดบุญ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ